แม่น้ำโขงบริเวณอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายยังคงทำหน้าที่เชื่อมสัมพันธ์ระหว่างคนสองฟากฝั่ง ผู้คนใช้ประโยชน์จากแม่น้ำสายนี้ทั้งอุปโภคบริโภค เป็นแหล่งหาปลา หาพันธุ์พืช และเป็นเส้นทางคมนาคม แต่ภายหลังการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั้งจากปัจจัยภายในและภายนอกโดยเฉพาะการก่อสร้างเขื่อนในแม่น้ำโขงตอนบนบริเวณพื้นที่ประเทศจีนและการระเบิดแก่งบริเวณพรมแดนลาวพม่าทำให้ความอุดมสมบูรณ์ของมหานทีสายนี้ถูกทำลายลง การเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือแม่น้ำโขงเกิดการทับถมของตะกอนทรายการเปลี่ยนทิศทางการไหลของน้ำและร่องน้ำรวมถึงการขึ้นลงของน้ำที่ผิดปกติ คนเดินเรือในแม่น้ำโขงมานานกว่า สี่สิบ ปีบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบโดยตรงกับระบบนิเวศ ขณะที่การคมนาคมทางน้ำก็ต้องมีการปรับตัวโดยเฉพาะเรือสินค้าขนาดใหญ่ ที่บางปีน้ำในแม่น้ำโขงแห้งขอดตะกอนทรายโผล่ทำให้เรือสินค้าไม่สามารถสัญจรผ่านไปได้
หินผานี่ก็แก่งอะไรก็เหมือนเดิม ทีนี้มันก็เกาะมันโผล่ขึ้นมาใหม่ไง บาง บางที่ก็ไม่เคยมีเกาะอ้าว ปีที่แล้วไม่มีเกาะปีนี้มีเกาะขึ้นมา ก็มี นะ
แล้วเราแก้ปัญหายังไงอะคะ
แล้วก็ ต้องต้องหาร่องมัน นะ ต้องหาร่องน้ำใหม่ หา มันก็มันมันก็ มีร่องอยู่
ก็ต้องปรับตัวเอา
ใช่
ด้วยความยาวกว่า สี่พันแปดร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ไหลผ่าน หก ประเทศ จีน ลาว พม่า ไทย กัมพูชา และเวียดนาม ทำให้ที่ผ่านมาการตัดสินใจก่อสร้างโครงการต่างๆ ในแม่น้ำโขง ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศ จีนมีแผนการสร้างเขื่อนในแม่น้ำโขงกว่า ยี่สิบ แห่ง สร้างเสร็จไปแล้วในแม่น้ำโขงตอนบน ห้า แห่ง กำลังก่อสร้างอีก แปด แห่ง และมีแผนจะก่อสร้างเพิ่มเติมขณะที่ในแม่น้ำโขงตอนล่างมีโครงการก่อสร้างเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำ สิบเอ็ด แห่ง โดยเขื่อนไซยบุรี เขื่อนแห่งแรกในแม่น้ำโขงตอนล่างบริเวณประเทศลาว กำลังเร่งก่อสร้าง และเป็นเขื่อนที่นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมองว่า หากโครงการก่อสร้างเสร็จ จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทิศทางการไหลของน้ำ และกระแสน้ำที่เชี่ยวขึ้นในฤดูน้ำหลาก ระบบนิเวศและระดับน้ำที่ผันผวนจะทำให้เกิดน้ำท่วมและภัยแล้งผิดธรรมชาติ ผลกระทบที่รุนแรงที่สุดคือการปิดกั้นเส้นทางอพยพของปลา ซึ่งพันธุ์ปลาในแม่น้ำโขงกว่า หนึ่งพัน ชนิด ส่วนใหญ่เป็นปลาอพยพที่จะว่ายขึ้นมาวางไข่ทางตอนบนของแม่น้ำโขง และแน่นอนว่าจะส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของคนที่อาศัยแม่น้ำโขงตอนล่างอีกกว่า หกสิบ ล้านคน ไปจนถึงสามเหลี่ยมปากแม่น้ำประเทศเวียดนาม
ก็ก็ก็ชัดเจนว่าเกิดจากการสร้างเขื่อนในแม่น้ำโขงตอนบนในประเทศจีนซึ่งซึ่งตอนนี้ก็ สร้างเสร็จไปแล้วทั้งหมดห้าเขื่อน แล้วก็ผลจากการระเบิด เกาะแก่งในแม่น้ำโขง นะครับทำให้กระแสน้ำในช่วงฤดูแล้งนี่ไหลเร็วขึ้นแล้วก็ชายฝั่งแม่น้ำโขงก็พังทลาย ระบบนิเวศโดยรวมเปลี่ยนก็หมายความว่าทั้งพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ก็ได้รับผลกระทบทั้งในแม่น้ำสายหลักแล้วก็แม่น้ำสาขาถ้าถ้าตอนบนใน พื้นที่ภาคเหนือในจังหวัดเชียงรายก็มีสายหลักที่สำคัญของสายคือแม่น้ำกกกับน้ำอิงก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของ ปริมาณพันธุ์ปลาที่จะขึ้นไปวางไข่บนต้นน้ำ
จากการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเชิงยุทธศาสตร์โดยคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงพบว่าเขื่อนไซยบุรีและเขื่อนที่จะเกิดขึ้นทั้ง สิบเอ็ด แห่งต่อจากนี้จะเปลี่ยนให้แม่น้ำโขงตอนล่างที่ไหลอย่างอิสระกลายสภาพเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำนิ่งสายพันธุ์ปลาลดลงประมาณร้อยละยี่สิบหกถึงร้อยละสี่สิบสองคิดเป็นมูลค่าที่สูญเสียไปถึงห้าร้อยล้านเหรียญต่อปี ปลาอีกกว่าร้อยสายพันธุ์เสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ประชาชนอีกกว่า หนึ่งแสน คนจะถูกบังคับให้โยกย้ายถิ่นและทั้งหมดจะเป็นวิกฤตที่คุกคามต่อความมั่นคงทางอาหารรายได้และวิถีชีวิตซ้ำรอยปัญหาเดิมที่คนลุ่มน้ำโขงต้องเผชิญอยู่แล้วในขณะนี้จากการก่อสร้างเขื่อนในแม่น้ำโขงตอนบนยังไม่นับรวมถึงผลกระทบทางอ้อมเช่นธุรกิจต่อเนื่องจากการประมงการขนส่งสินค้าและการทำเกษตรริมแม่น้ำ